แบบฝึกหัดต่อนะครับ เมื่อสักครู่ถึงข้อที่ 20 นะครับ Buddhism ในที่นี้แปลว่า ศาสนา ลัทธิ ความเชื่อ นิกาย ในที่นี้ก็ขออนุญาตแปลเป็นศาสนาพุทธ หรือว่า นิกายที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ เนื่องจากความหมายของประโยคข้อความนี้ไม่ใช่คน เมื่อไม่ใช่คนนะครับ จึงถือว่านามตัวนี้ห้ามใช้ a an นักเรียนก็เหลือแค่คำว่า the กับเครื่องหมายกากบาทนะครับ ในข้อนี้นะครับ เราก็วิเคราะห์ต่อว่าหลัง Buddhism มีการเจาะจงไหม ถ้าไม่เจาะจง นักเรียนก็เฉลยเป็นกากบาท เฉลยนะครับ เฉลย x นะครับ แต่ถ้าเกิดเจาะจงก็เฉลยเป็น the Buddhism แต่ที่นี้ไม่ได้เจาะจงว่าศาสนาพุทธในสถานที่ใดนะครับผม อันนี้ก็เฉลยเครื่องหมาย x religion แปลว่าศาสนาเป็นคำนามนับได้ เฉลย a religion Buddhism is a religion is about 300 million people around the world คำว่าโลกของเรานะครับ เป็นคำที่มีหนึ่งเดียวใช้ the ต่อโจทย์ข้อที่ 21 Thana is good at mathematics, physics and English วิชาการเรียนนะครับ ไม่ใช้ article a and the เฉลย x x x หรือ blank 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 นั่นเอง 22 Robert is good at literature, especially good at the literature of France. Literature แปลว่าวรรณกรรมหรือวรรณคดี เป็นวิชาการเรียน เฉลย blank ทีนี้พอเราไปขยายวิชาการเรียนทุกวิชา ถ้าขยายด้วย of of ถือว่ามีการเจาะจง การใช้ of of มีหลักสังเกตดังต่อไปนี้ หลัง of of ตามด้วยสถานที่ เวลา ชื่อ verb ing ที่เรียกว่า gerund หน้า of ต้องมี the คำว่า France เป็นชื่อประเทศหรือเป็นสถานที่ ดังนั้นเฉลย the literature of France 23 She earns a living. Earn a living earn แปลว่าหาเลี้ยงชีพ ส่วน a living ก็คือการประกอบอาชีพนะ โดย farming การเกษตร And she is a Protestant เนื่องจากคำว่า Protestant หมายถึงชาวที่นับถือนิกายหรือคนที่อยู่ในนิกาย Protestant เฉลย a 24 What a clever boy he is สำนวนอุทานมาก เช่น what a ตามด้วย adjective คำนาม อีกจุดหนึ่งนะครับ such a good boy การใช้ such ตามด้วยนามพหูพจน์ แต่เนื่องจาก boy ในโจทย์เป็นเอกพจน์ ต้องใช้ a นำหน้า such a ตามด้วยนามเอกพจน์ 25 สำนวน work กับ home ไม่ต้องใช้ article a and the จึงเฉลย go to work because she stay at home.
26 สำนวน do a favor แปลว่า help เพราะฉะนั้น can you help me เปลี่ยนเป็นคำว่า can you do me a favor ต่อนะฮะคำว่าไปที่ 7-Eleven สำนวน go to เมื่อเราไปสถานที่ใดถ้าไม่ได้ไปทำงาน ถือว่าคำพูดต่อไปนี้ต้องใช้ the นำหน้า จึงเฉลยว่า go to the 7-Eleven ก็คือไม่ได้ไปทำงานเข้าไปซื้อ toothpaste พวกยาสีฟัน 27 สำนวนเช้าสายบ่ายเย็น morning after afternoon ต้องใช้ the in the morning. I saw Alan go to work คำว่า work ไม่ใช้ article at hospital เมื่อบอกว่าไปทำงานห้ามใช้ article a and the work at hospital 28 It's quite a good place สำนวน quite นำหน้า a คำนามเอกพจน์นะคำว่า quite rather such ก็ดี We didn't expect to see rather คำว่า rather ตามด้วย a จึงเฉลยว่า a beautiful place แต่ยังไงก็ต้องดูนะครับว่าเป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้ ถ้าเป็นนามนับได้ต้องใช้ a นะครับ ต่อนะฮะ Teenager แปลว่าวัยรุ่น เนื่องจากเจาะจงว่าอยู่ในกรุงเทพมหานคร จึงใช้ The teenager in Bangkok always appoint at appoint at แปลว่านัดหมายหรือนัดพบนะครับ สยามเซ็นเตอร์อะไรที่แปลว่าจุดนัดพบทั้งหลายแหล่นะครับ เช่นจัตุรัสสามเหลี่ยมเป็นต้นนะ ห้ามใช้ article a an the เฉลย blank President Clinton คำว่า president นะครับก็คือคำว่าตำแหน่งประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นเมื่อตำแหน่งนำหน้าประธานหรือนำหน้าชื่อบุคคลนะห้ามใช้ article a an the จุดสังเกตใช้ตัว P ใหญ่กับตัว C ใหญ่เราเรียกชื่อว่าตำแหน่งนำหน้าชื่อ ห้ามใช้ article ไปดูจุดที่ 2 สำนวน one of the แปลว่าหนึ่งในจำนวนมากนะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขียน one of เมื่อไหร่ต้องตามด้วย the นะครับ one of the president ตัวนี้ใช้ p ตัวพิมพ์เล็ก และด้านหลังไม่มีชื่อคนนะครับ เราต้องใช้ the นำหน้าตำแหน่งที่เป็นตัวพิมพ์เล็กเสมอ เช่น the prime minister ใช้ p เล็กนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะ ส่วนข้อนี้เฉลย the president of สถานที่ถ้าเป็นชื่อ ชื่อจะเป็นพหูพจน์ให้ใช้ the นำหน้า the United States ต่อนะครับ ดุสิตซูสวนสัตว์ดุสิตเหมือนเดิมชื่อนะครับ อันนี้เป็นชื่อเอกพจน์นะ Have you ever seen Dusit Zoo เฉลยนะครับ blank so I have visited the zoo เป็นต้นนะไปเที่ยวสวนสัตว์ the zoo. His house is on Sukhumvit Road ชื่อถนนนะครับ ไม่ใช้ article a an the มหาวิทยาลัยเราก็มาดูว่าชื่อต่อไปนี้นะครับ เป็นเอกพจน์ เฉลย blank บุรพา University สำนวนการเดินทางโดยสารแปลว่า by ถ้านั่งอยู่ในรถยนต์ก็ใช้สั้นๆว่า in นะครับ ประเด็นคือ by by article ห้ามใช้ a and the จึงกลายเป็น by bus. However, she like to go in a car สำนวนการเดินทางถ้าใช้ in ต้องมี a นะ เพราะฉะนั้น by กับ in by ไม่มี article in ต้องใช้ article 34 สำนวน as a matter of fact สรุปตามความจริงว่า หรือว่าเป็นไปตามความจริงที่ว่า แล้วแต่อยากจะแปลนะครับ เป็นไปตามที่ว่า บางคนก็แปลสั้นๆสรุปนะ We love dinner มื้ออาหารไม่ใช้ article a and the Tom Restaurant เป็นเอกพจน์และมีชื่อแล้ว เอกพจน์ที่มีชื่อไม่ใช้ article เพราะฉะนั้น 34 เฉลย As a matter of fact, we love dinner at Tom Restaurant. Mr. Johnson ใช้ M ตัวใหญ่กับ J ตัวใหญ่ก็เหมือนกับตำแหน่งตามที่ชื่อคน ไม่ใช้ article เฉลย blank มหาวิทยาลัยเป็นเอกพจน์มีชื่อว่า MIT เฉลย blank ถ้าเกิดมีชื่อนะครับ และเป็นเอกพจน์ก็ให้เฉลยว่าไม่ใช้ article ยกตัวอย่างเช่นถ้าจอห์นสันตัวนี้ดันมี s อยู่ด้านหลังนักเรียนต้องใช้ the เป็นต้นนะครับเพราะชื่อที่เป็นพหูพจน์ ต่อไปนะครับ ก็รบกวนคราวหน้าไปศึกษาบทที่ 6 เรื่อง verb ช่องที่ 1 กับ is am are ตามด้วย verb ing มาด้วยนะครับ ในครั้งถัดไปนะครับ วันนี้เรียนอยู่ครั้งที่ 4 คราวหน้าเป็นครั้งที่ 5 ต่อไปเปิดคำศัพท์ครับนะประมาณนะครับหน้าที่ 75 นะครับนะต่อจากคราวที่แล้วนะครับผม ในคำศัพท์เมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนไป 300 ตัว เทอมนี้เราก็จะมาศึกษาต่อนะครับนะโดยวันนี้เราจะต่อจากอาทิตย์ที่แล้วคือตัวที่ 375รบกวนเปิดย้อนไปนะครับนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราสอน 376 แถมให้ เปิดหน้าที่ 72 ประมาณนะครับ อาจจะไม่ตรงกับหนังสือของนักเรียน เริ่มนะครับ obstinate ดื้อรั้นเฉลย obey เชื่อฟัง obtain ได้รับครอบครอง waste สิ้นเปลืองเสียเวลา ต่อนะฮะ obvious ชัดเจนสังเกตง่าย dim แปลว่าสลัว เห็นไม่ชัด occupation อาชีพการงาน เฉลยข้อ A traveling การเดินทาง odor กลิ่นหอม stench แปลว่ากลิ่นเหม็น offend โกรธเคือง บุกรุก ทำผิดกฎหมาย เฉลย consent to แปลว่ายอมยอมจำนน ยอมยกให้ เวลาใช้ consent to หมายความว่าเรายอมทางใจนะฮะ นะ แปลว่าการที่เรามอบหมายอะไรสักคนหนึ่งครับนะยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนเขาสอบได้ที่หนึ่งนะแล้วก็ยกให้เขาเป็นคนเก่งนะเขาได้คะแนนสูงสุด เราเรียกการยอมรับในความสามารถว่า consent to หรือว่ายอมรับเพราะเป็นกฎหมาย ยอมรับเพราะว่าไม่ใช่การที่เราแข่งขันกันอะแต่ว่าพูดถึงมันเป็นไปตามกฎหมายนะเหมือนกับว่าเรายกให้เขาเป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราใช้คำว่า consent to often โกรธขอโทษ often แปลว่าบ่อยๆ บ่อยๆ เฉลย once in a while แปลว่านานๆที 384 old เก่าแก่เฉลย fashionable ทันสมัย opinion ความคิดเห็นนะครับนะเฉลย belief แปลว่าความเชื่อ ต่อนะครับ 386 opponent ศัตรูเฉลย hospitable ไมตรีน้ำใจ 387 นะครับ เฉลย adversity อุปสรรคลำบาก 388 option ทางเลือกเฉลย compulsory บังคับ 389 ordinary เฉลย single แปลว่าเอกลักษณ์หนึ่งเดียว 390 organize จัดตั้งจัดงาน เฉลยคำว่า eradicate แปลว่ากำจัดหรือว่าทำให้หมดสิ้นไป ต่อในคลิปชุดต่อไปนะครับ